สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านแคมป์เร็กกันนะครับ quest ก็จะมีหลบหนีระหว่างการล่า เป่าเทียนนะฮะ หรือว่าตะเกียงก็ได้ แล้วก็ clean area ด้วยธูปนะครับผมไป let's go เอาเกลือไปเลยนะ โดยเฉพาะด่านนี้เนี่ยเกลือสำคัญมากนะ เพราะว่า เราจะต้องโจ๊กตรงแคมป์ไฟนะครับผม ซึ่งเราต้องเอาเกลือโรยนะฮะเพื่อเช็ค Wraith นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กล้องถ่ายรูปEMF นะครับ เข้าไปเลย โอเค มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะหากระดูกก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ากระดูกที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าเต็นท์ขาวไม่มี โอเค ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ไม่เห็น โอเค ห้องน้ำล่ะ เปิดเบเกอร์ครับ ห้องน้ำไม่มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเช็คทีละเต็นท์นะครับ เต็นท์นี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับ สวย เฮ้ย แน่วิเจอกระดูกแล้ว นี่นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค สวยฮะ ตอนนี้เราก็เจอผีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเกลือโรยตรงนี้สักสองกองแล้วกันอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โรย บริเวณตรงนั้นกองหนึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่าผีจะเหยียบไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะเหยียบอยู่ เอาละฮะ ผมจะโรยตรงนี้แล้วกันครับ เขาน่าจะเดินผ่านตรงนี้นะ โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะออกไปเอากล้องวิดีโอนะครับ แล้วก็dot projector นะ แล้วก็ อะไรต่อดีอะ spirit box ไหมเออ spirit box ก็ได้นะครับ มา ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู Ghost Orb เป็นอย่างแรกนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะฮะ โอเค ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น เหยียบเกลือยังอ่ะ เฮ้ย อยู่แถวนี้ว่ะ ไม่มี Ghost Orb นะครับทุกคนเขาอยู่ข้างหลังนี่เองครับ โอเค ก็วาง dot ไปเลยมุมนี้ ยังไม่เหยียบเกลือเลยอะ โอเค ไม่ตอบ Spirit Box นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเราควรที่จะเอากางเขนมาเตรียมไว้ก็ไม่เสียหายนะ เพราะว่านี่เป็น Insanity นะครับ แป๊บเดียวผีก็ล่าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น Safety first นะครับ เอากางเขนมาอันหนึ่งก่อน แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วย แท่ง UV แล้วกันครับ ไหนมี dot หรือเปล่า ไหนดูซิ ไม่เห็นนะฮะเท่าที่ดูแล้วนะฮะ ไม่เห็นจะผ่านเลยวะ โอเคไม่เป็นไรฮะ ไปกลับดีกว่า เดี๋ยวเราจะโรยเกลืออีกประมาณ3กอง นะครับ เพราะว่ากองเดียวตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ ไม่เหยียบนะครับต้องเหยียบต้องโรย3กองนะ ต้องโรยแบบนี้ โรยให้มันทั่วถึงอะครับ โอ้โหพอปะวะ ผมว่าผ่านนะเอาจริง ผมว่ามันต้องเดินผ่านแล้วแหละจริงๆแล้ว กางเขนก็ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เลทเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะ แต่ยังไม่เห็นดอทนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมมานะครับ ต่อไปผมก็จะเอา อะไรดีอะ อ๋อมีตะเกียงโอเคงั้นผมถือธูปรอเลยก็ได้ แล้วผมจะถือธูปรอนะครับ เอ้ยมองไม่เห็นปิดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะจุดแคมป์ไฟตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องจุกตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น แสงสว่างสำคัญมากสวยโอเค ตะเกียงเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงกางเขนแล้วกันครับ เฮ้ยมันไม่เหยียบเกลือเลยว่ะทุกคนเห็นปะ ไม่เหยียบเกลือเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ โอเค ก็มีโอกาสเป็นเลทอยู่นะ อะไรวะล่าเหรอ เฮ้ยล่าแล้ว อ๋อมันไม่ได้อยู่ตรงนี้โอเค ต้องเรียกมานี่ครับ เฮ้ย ความรักมันจะไม่ตาบอด เฮ้ยเลทจริงผมว่าแล้วโอ้ my god ความรักมันจะไม่ตาบอดจนมองไม่เห็น ความจริง ว่าฉันเป็นใคร ทำไมไม่เข้าใจ โอเคครับ ก็เลดก็ไม่ได้เกิดตรงนี้นะมันไปเกิดตรงโน้นนะครับโอเคอู้ผมคิดว่าในคลิปนี้ กางเขนน่าจะยากว่ะ เพราะว่ามันเป็นเลดนะผมมันดอสอ่ะมันดอสเก่งอ่ะทุกคนนึกออกไหม โอเคเขาอยู่แถวนี้แหละ ตอนนี้ก็โดนสมัตไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปั๊มรูปโดยการถ่ายรูปตะเกียงเอาแทนนะครับ มาเลย เฮ้ย ผมถืออะไรมาเกินวะ อ๋อผมถือธูปมา ใช่เอาแบบป้องกันตัวไปก่อน เนี่ยเขาเกิดตรงนี้ครับนี่แถวนี้เลย ปื้อเอาผมวางตรงนี้คิดว่าน่าจะโดนอยู่นะน่าจะทั่วถึงอยู่นะ ประมาณเนี้ย ผมว่ามันน่าจะทั่วถึงอยู่ โอเค ก็เหลือไอ้นี่อย่างเดียวนะครับเหลือ quest เป่าเทียนเท่านั้นเอง ส่วนรูปเหรอ รูปไม่รู้สิ ต้องรอมันอีเวนต์อีกอะ แต่ไม่ต้องกลัวครับเรามีธูปอยู่นะครับ Show yourself Show yourself ผมเจอ Wraith บ่อยอยู่เนี่ยตั้งแต่เล่น Insanity มาเนี่ยเจอ Wraith บ่อยมาก เฮ้ยล่าว่ะ เห็นปะ หลบกางเขนแล้วว่ะ มันหลบกางเขนนะทุกคน นี่แน่ หลบกางเขนตึงๆนะครับ แล้ว quest ผมจะผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยอยู่นี่เว้ยมาดิโอ้ผมเสียไป2 ธูปแล้วนะฮัลโหล เรียบร้อยเดินติดครับ หยุดแล้วหยุดแล้วโอ้ทุกคนมันหลบกางเขนนะดิทำไงดีอะ แย่นะครับเนี่ย แล้วมันก็มาเกิดตรงนี้แล้วอ่ะ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ หุ้ยอีเวนต์กล้องอย่า โอ้ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยดูมันอีเวนต์นี่อู้ต่อยแม่งเลย ทุกคนดูมันอีเวนต์นี่โอ้ my god เจอ Wraith อาจจะยากเรื่องถ่ายรูปนะเพราะว่ามันย้ายเก่งครับ ทุกคนดูดีเนี่ยมันย้ายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมก็ต้องอยู่แถวเนี้ยถ้าผมอยากได้รูปอะ เฮ้ยกดผิด ผมก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเพราะแถวๆนี้มีกางเขน เห็นไหม เหลือเป่าเทียนเป่าเทียนหน่อยน้อง เป่าเทียนหน่อยเว้ย นิ่งนิ่งเล่นตัวเล่นตัว มันยากอะตะเกียงก็ยากนะผมจะบอกให้ต้องเอามาเยอะๆอุ้ย ล่าแล้ววะ อีกแล้วเหรอ ผมไม่อยากเสียธูปว่ะ เฮ้ยขอ quest ผ่านไม่ได้หรอวะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องย้ายวะผมว่าต้องย้ายแล้ว ต้องย้ายกางเขนไปตรงแคมป์ไฟแล้วครับ ไอตัวเนี้ยมันต้อง โยกแล้วแหละ เฮ้ยโอ้เกิดตรงแคมป์แหละ มันเกิดตรงแคมป์เลยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอามากัน อยู่แล้วเนาะ อยู่แล้วใช่ปะโอเคมันเกิดตรงนี้ครับเนี่ย มันเกิดบริเวณตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเหยียบมานะครับ ตะเกียงด้วยเป่าดิเป่าตะเกียงดิเร็ว อีกอันอยู่หน้าเต็นท์โอเค ใช่ป่ะ เอ้ยอีกอันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยมันเกิดตรงแคมป์เลยครับ ผมจะวางอีกอันหนึ่งในแคมป์เลยนะ น่าจะโดนนะผมคิดว่าน่าจะโดนนะครับ เดี๋ยวเราจะแคมป์กันตรงเต็นท์นะ ตรงนี้เลย ฮัจฉา ผมว่าดูทรงไอ้ตะเกียงนี่น่าจะไม่ได้แล้ววะ ติดปะน่าจะถ่ายติดอยู่นะครับ โอ้ยถ่ายไม่ติดสองรูปโอ้ my god โอ้ยตามมานี่เลยทุกคน ว้าว ว่าผมว่ารูปถ่ายอาจจะไม่ได้ว่ะผมว่ามันยากว่ะ โอเค ธูปผมจะหมดแล้วด้วย ดูทรงต้องออกเลยว่ะ โอ้ my god มันย้ายมันโยกกางเขนว่ะผมขอตะเกียงพอได้ไหมอ่ะ ขอตะเกียงพอแล้วว่ะ โอ้โหธูปผมหมดแล้วทุกคนยากแล้ว เสียธูปหมดเลย โอเค เออเป่าให้หน่อยก็ได้ตะเกียงอ่ะเพื่อนขอร้องแหละ เป่าให้ได้เป่า เอ้ยอันนี้เอ้ย อันนี้ต้องถือ ผมขอ quest ผ่านพอคลิปเนี้ยรูปถ่ายผมไม่เอาก็ได้ มันยากอ่ะมันหนีอ่ะทุกคนมันหนีผมตลอดเลยเลดอ่ะ โอ๊ยเป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าแล้วนะครับตรงนี้ สแปมเลย สวย สวยสวย เออผมเอารูปตะเกียงก็ได้เออคลิปเนี้ย เอารูปตะเกียงพอแล้วครับคลิปนี้ กางเขนจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยไหนลองเหยียบๆมาตรงนี้ดิ สวยรูปผีก็ได้เว้ย โอ้ยหยิบไม่ถึงทุกคนหยิบให้ผมหน่อยดิ ผมหยิบกางเขนไม่ถึงเลยครับ เฮ้ย เอาดิผมจะ standby ตรงนี้นะเว้ย โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ว้าว ติดครับติดสวยสวย ความรักมันทำให้ตาบอด จนมองไม่เห็นความจริง ว่ามันเป็นใคร มาถึงผีอ่ะมันเป็นใครวะ เร็วปัดตะเกียงดิเร็วจะเอารูปเนี่ยฮัลโหล อย่าขี้เหนียวเลย เหลือกี่รูปอะ เหลือทั้งหมด2รูปครับ ผมว่ามันก็จะหนีไปเรื่อยๆเว้ย เจอตัวเนี้ยคือกางเขนมันยากอะ ทำยากนะครับจริงๆ เอ๊ะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะกางเขน อีกอันอยู่ไหนอะผมลืมแล้วอะผมวางจนลืมแล้วเนี่ย ตรงนี้ปะ กางเขนผมวางไว้แถวนี่จะละ เอาดิผม standby ตรงเนี้ยครับ ไม่ดิเฮ้ยเป่าแล้วอันไหน อันนี้เหรอสวย ขอผมถ่ายรูปเต็มก็พอแล้วอะ เป่าอีกทีดิ แต่ดีที่มันอีเวนต์ เกิดตรงนี้เลย โอเคไม่ดีกางเขนตรงเนี้ยไม่เลยไม่เลย เอาดีป่ะผม อ๋อไม่เอาดีกว่าไปออกดีกว่า รูปเดียวมันได้น้อยอะดิโอเคทุกคนผีตัวนี้ก็เป็นเลดนะครับ โอเค quest ผ่านนะครับรูปถ่ายก็ถ่ายพลาดไปประมาณ2รูปได้นะครับเอ้ย3รูปดิเยอะอยู่ ก็พลาดเยอะอยู่อะ โอเคนะครับรูปถ่าย55ดอลนะครับ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น13นาที38วินาทีนะครับหรือตีเป็นเลขกลมๆก็14นาทีเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้แหละนะ แม่งคือเจอเลดเนี่ยมันกางเขนเนี่ยอาจจะทำยากนะครับผมว่า แล้วแต่จริงๆมันก็แล้วแต่ด่านด้วยนะแต่อย่างด่านแคมป์เนี่ย ผมคิดว่ามันจะยากเป็นพิเศษเพราะว่า ด่านแคมป์เป็นด่านที่ค่อนข้างจะโล่งนะครับแบบมันค่อนข้างโล่งอ่ะผีมันแบบสามารถที่จะ หนีกางเขนได้ง่ายมาก มันแค่ขยับนิดเดียวมันก็พ้นรัศมีกางเขนแล้วอ่ะแต่ถ้าเป็นด่านอย่างเช่น Tanglewood Ridgeview อย่างเงี้ยผมคิดว่า กางเขนไม่ยากเพราะว่า มันก็เป็นห้องอ่ะ มันเป็นบ้านอ่ะ มันเป็นบ้านมันก็ ชัดเจนอ่ะผีอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องนอนอะไรเงี้ยมันก็จะใช้งานง่ายนะครับกางเขนแต่ถ้าเป็นแคมป์เนี่ยมันไม่สามารถระบุได้ว่า ผีเกิด ตรงไหนห้องไหนมันไม่ได้บอกเป็นห้อง มันไม่ได้เกิดแบบเฮ้ยเกิดเต็นท์นี้นะเต็นท์1เต็นท์2เต็นท์3ไม่ใช่มันอยากเกิดตอนไหนก็เกิดอ่ะมันจะเกิดแบบตรงกลางแคมป์ก็ได้อ่ะมันคาดเดายากครับผมโอเค ก็เป็น Wraith เพราะว่ามันไม่เหยียบเกลือตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับที่ผมไปโรยตั้งแต่ไอกองแรกแล้ว คือไอกองแรกเนี่ยเกลือกองที่1นะกองที่1เออใช่กองที่1โอเค จะพูดให้มันยากทำไมวะกองที่1กองแรกเอากองแรกกองแรกง่ายกว่า ผมโรยไปกองแรกเนี่ย ผมก็ยังไม่เอะใจเพราะว่ากองแรกเนี่ย มันไม่พอ หมายถึงว่า มันยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ตรงนั้นหรอกไหมมันแค่แบบครอบคลุม1 ใน 4 1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ย มันถ้าผีไม่เหยียบเกลือผมก็ไม่ค่อยเอะใจหรอกไม่ใช่ไม่ค่อยดิไม่เอะใจเลยดีกว่าก็ยังไม่เอะใจ แต่พอผมโรยไปมาสัก3กอง4กองเนี่ยก็เฮ้ยทำไมไม่เหยียบวะ อันนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วของ Wraith นะครับ พอมันล่าปุ๊บเนี่ยผมก็เลยล่อมาที่เกลือนะครับดูซิว่ามันจะเหยียบเกลือไหมสรุปไม่เหยียบนะครับมันก็เลยเป็น Wraith นั่นเองนะครับในเกมนี้เป็นผีที่ดูง่ายแต่อันตรายนะครับตัวนี้ อันตรายอันตรายโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย